สดชื่นไหมถามใจครับไม่ต้องคัดผมจัดมาให้แล้วครับโอ้โหเมื่อวานนี้ครับเป็นไงบ้างครับ4ตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้ครับก็แตกมา2แล้วก็จางไป2ครับบวกลบกันแล้วครับก็ยุกเย้าเจ้ากันไปนะครับแต่ว่า signature ครับที่เสิร์ฟไว้ในครอบครัวเสิร์ฟไว้ในหมู่บ้านนะครับช่วงการเนี่ยอาจจะไม่มาครับแต่ว่าตัวเน้นที่วางไว้ให้ครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้น 30K ตัวเน้น 20K ตัวเน้นรับตังค์ครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ครับผลประกอบการตัวเน้นของเรามาครบเต็มระบบเลยนะครับพี่ในครอบครัวและอยู่ในหมู่บ้านและตามไปเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับเสียดายครับช่วงการนะครับหลุดไปแค่บินละตัวเท่านั้นนะครับนี่นะครับต้องบอกว่าอยากให้เรานะครับเปิดใจเข้ามาตามในครอบครัวมันชัวร์กว่าอยู่แล้วนะครับหรือพี่ในนะครับที่หน้าทางฟุตบอลเนี่ยมากกว่าตัวหน้าช่องมากกว่าตัวหน้าไลฟ์แบบนี้ครับสวยๆแบบนี้ก็ทางเข้าง่ายๆเลยนะครับใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่ครับลองอ่านดูนิดนึงก็เดี๋ยวเจอประตูสู่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเราครับก็ลองเปิดใจเข้ามาละกันรับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับและที่สำคัญเลยนะครับสปอนเซอร์ของผมครับมั่นคงปลอดภัยไว้ใจได้อย่างแน่นอนครับเล่นที่ไหนถอนไม่ได้ที่นี่ผมรับประกันให้ครับพี่ในนะครับที่อยู่ในครอบครัวนะครับขอคนละหนึ่งคอมเมนต์แล้วกันนะครับว่าในครอบครัวของเราเนี่ยสดชื่นจริงไหมมันเต็มระบบจริงไหมครับขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ให้กับคลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับเอาละครับเดิมครับมี4คู่ครับมาให้เล็กเน้นเล็กเชียร์เดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับฟังบทวิเคราะห์บทวิจารณ์เนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับคู่แรกวันนี้ครับพามาที่กันโซซิดาเตลี่เลยนะครับคู่ของนั้นปิซ่าครับวันนี้จะเปิดบ้างดันเคโมโนเซ่นะครับก็คู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับแนะนำให้รองทีมเยือนอย่างเคโมโนเซ่ได้เลยนะครับวันนี้อาจจะรับบทเป็นเกมเยือนก็จริงครับแต่ว่าไปเจาะลึกครับกระแสภายในไม่รับเรื่องขุมนักเตะและตัวผู้เล่นครับยังมองว่าเคโมโนเซ่วันนี้ยังดูดีกว่าครับเจ้าวันปิซ่าครับผลงานช่วงนี้ถือว่าไม่ค่อยดีครับ5เกมหลังที่ผ่านมาก็ยังหาชัยชนะไม่ได้เลยครับเสมอไปถึง4เกมแพ้ไป1เกมครับแล้วต้องบอกก่อนเลยว่ากำแพงวันนี้ครับเปิดให้ปิซ่าครับเป็นต่อถึงครึ่งช่วงตัวเลยนะครับผมมองว่ากระแสแบบนี้มันค่อนข้างแรงเกินไปครับบอลคู่นี้มีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอครับวันนี้ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับเคโมเนเซ่วันนี้เต็มที่ก็เสมอดีไม่ดีอาจจะมีสะพายปุ่มเก็บ3แต้มก็เป็นได้ครับวันนี้ขอว่าใจรองไปที่เคโมเนเซ่ได้เลยและคู่ที่2นะครับพามาที่ลาลิก้าสเปนเลยนะครับคู่ของด้านเอลเช่ครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านเลอันโซไซดาดครับก็คู่นี้ครับแนะนำครับให้เลือกเชียร์วิจุบันอย่างเอลเช่ได้เลยนะครับวันนี้จะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านตัวเองแน่นอนครับแรงจูงใจมากกว่าแถมเกมในบ้านพวกเขาทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเอลเช่ครับเกมในบ้านครับ7เกมหลังที่ผ่านมาครับก็ยังไม่แพ้ใครครับชนะถึง5เกมแล้วก็เสมอ2เกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยก็เปิดบ้านเสมอบินเบาครับมา0-0เลยนะครับส่วนด้านทีมเยือนนะครับอย่างนั้นเรอัลโซเซียดาดครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับแต่ว่าเกมเยือนพวกเขาทำได้ไม่ค่อยดีครับก็จะออกไปทางหน้าเสมอและส่วนมากครับแล้ววันนี้กำแพงครับเปิดแม่งหน้าเรอัลโซเซียดาดครับเป็นต่อที่ครึ่งช่วงตัวครับถ้ามองจากกระแสวอเตอร์ที่เปิดมานะครับก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจวันนี้ครับเกมในบ้านเอลเช่ไม่น่าแพ้อย่างแน่นอนครับวันนี้ขอว่าใจรองไปที่ เอลเชได้เลย และคู่ที่3นะครับพามาที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับคู่ระหว่างด้านวัตฟอร์ดครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านบริสตอลซิตี้ครับก็คู่นี้ครับแนะนำให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างบริสตอลซิตี้ได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่าพอๆกันเลยนะครับคู่นี้ครับแต่ว่าวัตฟอร์ดครับนี้ครับผลงานก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับแล้ววันนี้จะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านก็จริงครับแต่ผมมองว่าบริสตอลซิตี้ครับผลงานช่วงนี้เริ่มกลับมาแล้วครับก็มีชนะบ้างนะครับ5เกมหลังที่ผ่านมาชนะไปถึง3เกมครับแพ้ไปแค่เกมเดียวแล้วก็เสมอ1เกมครับนัดล่าสุดที่ผ่านมาของพวกเขาเนี่ยครับก็เพิ่งเปิดบ้านนะครับแพ้กับทางด้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์มา1-0ครับแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่ากำแพงนะครับกระแสเนี่ยเปิดให้วัตฟอร์ดครับเป็นต่อที่ครึ่งช่วงตัวเลยนะครับผมมองว่ากระแส แบบนี้ครับมันค่อนข้างแรงเกินไปครับบอลคู่นี้อย่างที่บอกครับมีโอกาสที่จะออกหน้าเสมอครับวันนี้ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับบริสตอลซิตี้ครับจะไม่แพ้อย่างแน่นอนครับวันนี้ขอวัดใจรองไปที่บริสตอลซิตี้ได้เลยและคู่สุดท้ายนะครับพามาที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่หลังด้านแวนเดอร์เบเมนครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านโวบวกครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยนะครับไม่ต้องเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับแนะนำมองบนเต็มเวลาเลยนะครับ2ช่วงตัวครึ่งครับการันตีรวมกัน3ประตูมีเห็นอย่างแน่นอนครับต้องบอกว่าทั้ง2ทีมนี้ครับเป็นบอลเปิดหน้าแรกด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ถ้าจะเลือกข้างเลือกฝั่งเนี่ยยังมองว่าเบเมนในบ้านยังดูดีกว่าครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ4ตัวเน้นใส่หนักที่คัดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่ใดที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองเนี่ยก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูรับรองว่าไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างความสุขสวัสดีครับ